สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียน ศึกษาพิเศษชัยนาทค่ะ ดิฉันเด็กหญิงแพรวาสุรัตนสินค่ะ
ครับผมเด็กชายเศรษฐวุฒิเผือกเฟื่องครับ
โรงเรียน ศึกษาพิเศษชัยนาทเป็นโรงเรียนสำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย โดยมีการจัดการเรียนการสอนประกอบกับกิจกรรมส่งเสริมงานอาชีพ ผ่านโครงงานเกษตรพอเพียง โดยมีการปลูกผักสวนครัวแบบผสมผสาน และโรงเพาะเห็ดเพื่อนำมาประกอบอาหารให้แก่นักเรียน และนำไปแปรรูปเพื่อสร้างรายได้เสริม แต่ปัจจุบันโรงเพาะเห็ดโรงเรียนประสบปัญหาเรื่องผลผลิตที่ได้ออกมาไม่มีประสิทธิภาพ พวกเราจึงอยากนำเทคโนโลยีเข้ามาแก้ไขปัญหาต่างๆ เหล่านี้ เพื่อต่อยอดโครงงานโรงเพาะเห็ดของโรงเรียน เรื่องชื่อโครงการของเราคือโรงเห็ดอัจฉริยะค่ะ
อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในโรงเห็ดอัจฉริยะมีดังนี้ครับ 1. บอร์ด KidBright 2. รีเลย์สวิตช์ 3. Switching Power Supply 4. เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ 5. ปั๊มน้ำ 6. ถังน้ำ 7. หัวพ่นหมอก 8. สาย jumper 9. ท่อ PE 10. พัดลมระบายความร้อน 11. ปลั๊กไฟ 12. คัทเอาท์ 13. สายไฟ หลักการทำงานของโรงเห็ดอัจฉริยะนะครับ 1. เมื่ออุปกรณ์เปิดใช้งาน เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิความชื้น 2. เมื่อเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิวัดได้มากกว่า 35 องศา ระบบจะแจ้งเตือนผ่านไลน์ ถ้ามีมากกว่าที่ตั้งไว้ ระบบจะสั่งให้ปั๊มน้ำทำงานเพื่อลดอุณหภูมิภายในโรงเรือน และแสดงผลในบนบอร์ด KidBright IoT 3. เมื่อเซ็นเซอร์วัดค่าอุณหภูมิได้น้อยกว่า 28 องศา ระบบแจ้งเตือนผ่านไลน์ ถ้าอุณหภูมิมีต่ำกว่าที่ตั้งเอาไว้ ปั๊มน้ำจะปิด และจะแสดงผลบนบอร์ด KidBright IoT 4. เมื่อเซ็นเซอร์วัดค่าความชื้นได้มากกว่า 80% ระบบจะแจ้งเตือนผ่านไลน์ ระบบสั่งให้พัดลมทำงานเพื่อลดความชื้นภายในโรงเพาะเห็ด และแสดงผลบน KidBright IoT
ประโยชน์นะคะ 1. ประหยัดเวลาในการควบคุมดูแล และจัดการโรงเพาะเห็ดของโรงเรียน 2. ต่อยอดโครงงานโรงเพาะเห็ดของโรงเรียน โดยการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ 3. เป็นการฝึกทักษะอาชีพให้แก่นักเรียน และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประกอบอาชีพในอนาคต และมีเจตคติที่ดีต่ออาชีพสุจริตค่ะ